นอนโอ้มันเป็นควาเนาะโอ้เ็ดเดลาบเลยโอ้นอนเพียค่แม่แแจะไม่มมน,อ,อ,นองอีาเเป็นแต่แสบเลยใครเป็นหาทีนึงเนาทาคนนีจ้มลนะ้เองเ,เราทานนปปนนกันแดดไรทากันแดดถุกแข็งเลยไปไปผูกแขนก่อนเราไปกแ,แข

Sebab. <laughs> ah, okay, okay.